สวัสดีครับชาวกรกฎ นะครับ ทั้งลัคนากรกฎแล้วก็ ราศีกรกฎทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็เข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับก็เปิดฟ้าส่องดาว และ EP นี้คลิปนี้ก็ยังคงเป็นคลิปคำพยากรณ์ ประจำเดือนอยู่นะครับ ก็เป็นของเดือนมีนาคม นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่กรกฎนะ หรือว่าผู้ที่เกิดอยู่ระหว่างช่วงวันที่ 15 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมของทุกๆปีเนี่ย ซึ่งก็คือชาวราศีกรกฎ นะครับ ก็สามารถที่จะใช้อ้างอิงดูได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า มีนาคมนั้นชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับชาวกรกฎในเดือนมีนาคมนั้นนะครับ ดาวสำคัญสำคัญหลายดวงก็จะยกย้ายออกจากเรือนเสียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ไม่ว่าจะเป็นพระอังคารซึ่งเป็นดาวการงาน ท่านก็จะยกย้ายออกจากเรือนอริไปเข้าเรือนปัตตนิ นะครับ ซึ่งอรินั้นก็เป็นเรือนแห่งอุปสรรคปัญหา การต่อสู้ดิ้นรนการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการของงาน คือค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะนะครับในเรื่องงานในช่วงก่อนหน้านี้ และอีกดวงหนึ่งก็คือพระอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นดาวการเงิน ท่านก็จะยกย้ายออกจากเรือนมรณะ ซึ่งก็แปลว่ามีความเสียหายมีค่าใช้จ่าย แล้วก็เข้าไปอยู่ในเรือนสุภาซึ่งก็แปลว่ามีความสำเร็จนะครับ แต่ว่าท่านก็จะย้ายไปในช่วงประมาณกลางๆเดือนนู้นแหละ ดังนั้นนะครับ มีนาคมชาวกรกฎจะมีความโชคดีในเรื่อง ของทั้งการงานแล้วก็การเงินมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับการงานนั้นนะ ดาวพระอังคารดาวการงานท่านจะย้ายออกจากเรือนอริ แล้วก็เข้าไปอยู่ในเรือนปัตตนิอย่างที่ได้บอก นะครับ ไปอยู่ร่วมกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งก็เป็น ดาวโชคลาภแล้วก็ดาวพันธุนะครับ ก็ไปอยู่ร่วมกันกับดาวพระเสาร์ด้วย ซึ่งก็เป็นดาวปัตตนิ การงานจะดีขึ้นนะครับ หากช่วงก่อนหน้านี้ใครที่ มีงานเข้ามาน้อยนะ หรือว่ากำลังมองหางานอยู่นะครับ ก็จะมีงานเข้ามานะในช่วงเดือนนี้ หรือหากช่วงก่อนหน้านี้งานมันมีปัญหานะ อาจจะติดติดขัดขัด ดำเนินการก็ไม่สะดวกนะครับ ติดนั่นติดนี่มีความ คืบหน้าที่ล่าช้ามากนะครับ มีนาคมหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง มันจะลงตัวมากขึ้นนะ งานจะมีความราบรื่นมากขึ้น มีความคืบหน้าไปได้เร็วมากนะครับ ดาวการงานนั้นไปเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนคู่สัญญานะครับ ก็ไปอยู่กับดาวคู่มิตรอย่างดาวพระศุกร์นะครับ ซึ่งท่านก็เป็นเทวีโชคด้วย ผมมองว่ากรกฎเดือนนี้น่าจะได้ทำงานร่วมกันกับคนหมู่มากนะครับ อาจจะมีการพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาไปเรื่อยนะ หรือหลายคนก็อาจจะได้ทำงานร่วมงานกันเป็นทีมก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกัน อาจจะได้ลงทุนบางสิ่งบางอย่างนะครับ หรือว่ามีการร่วมหุ้น ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ทำร่วมกันกับคนในบ้านในครอบครัวก็ได้นะ เพราะว่าดาวพระศุกร์เองท่านก็มาจากเรือนพันธุนั่นเอง ก็ใช้คนในครอบครัวนี่แหละเป็นทีมงานนะครับ โดยเฉพาะกับบุตรหลานบริวาร ต่างล้วนแล้วแต่จะสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะครับ คือต้องบอกว่ามีนาคมนั้นตัวคุณเองจะค่อนข้างที่จะ ทุ่มเทให้กับภาระหน้าที่มากอยู่พอสมควรนะกับชาวกรกฎ เพราะว่าด้วยความหมายของดาวพระอังคารซึ่งก็คือดาวการงานนั้น ท่านมีความหมายในเรื่องของการกล้าแข็งขยันนะครับ ประกอบกับดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวโชคลาภราภะ นะ ก็อยู่เป็นคู่มิตรกันด้วยกับดาวพระอังคารดาวการงาน ต้องบอกว่าโอกาสมันก็จะเข้ามาเยอะมากเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะจากแวดวงสังคมที่คุณรู้จักนั่นแหละ ก็น่าจะมีช่องทางดีๆเข้ามาจากช่องทางเหล่านั้น นะครับ ไม่ว่าจะ มีคนหยิบยื่นเข้ามาให้หรือว่าอาจจะเรียกให้เขาไปรับงานเลยก็ได้นะครับ ต่างก็ล้วนแล้วแต่จะพรั่งพรูเข้ามาด้วยโอกาสดีๆทั้งนั้นเลย สาเหตุนั้นก็เพราะว่าดาวราพะเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนปัตตนิและก็เล็งไปยังเรือน ลัคนาจุดเกิดนั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนั่นแหละเจ้าชะตา ไม่ว่าจะไปดีลงานไปติดต่องานที่ไหนก็ตามแต่ต่างก็ล้วนแล้วแต่จะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ มีคนอยากจะร่วมงานด้วย มีคนอยากจะให้งานนะครับ ถ้าไม่นับช่วงต้นๆเดือนนะ ถือว่าการงานนั้นมีความสำเร็จดีมากเลยทีเดียว บริวารคนรอบข้างก็จะ ขยันขันแข็งนะครับ ต่างก็พากันหยิบจับช่วยเหลือกันเป็นอย่างดี นะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีจุกจิกกันอยู่บ้างกับคู่ครองนะสำหรับคนมีคู่นะครับ ที่ความเห็นความขัดแย้งนั้นมันอาจจะมีความเห็นแย้งกันอยู่นะครับ หรือไม่เขาก็ทำงานไม่ได้ดังใจคุณนั่นแหละ <laughs> นะครับ อาจจะมองไปว่าช้านะครับ บางทีก็ ทำยังกับคนทำงานไม่เป็นนะ <laughs> นะ พูดมามันก็ไม่ได้ดังใจเนาะ พระอังคารนั้นเล็งลัคนาจุดเกิดนะครับ ต้องบอกว่ากรกฎนั้นใจเย็นนิดหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับใครก็ตามแต่นะครับ ไม่ ระบุแค่กับคู่กับแฟนของตัวเองนะ หรือว่ามีการดีลงานกับคู่สัญญาของคุณเองก็แล้วแต่นะครับ ด้วยพระเสาร์กับพระอังคารเนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูวิบากกัน และถึงแม้ว่าจะช่วยงานกันดีอยู่นะครับ แต่ว่าความสามัคคีเนี่ยมันก็ไม่ค่อยที่จะดีกันมากนักสักเท่าไหร่ นะครับ ต้องวางแผนกันให้ดีๆนะครับ คุยกันให้เข้าใจก่อน ตกลงกันให้เข้าใจก่อน จะได้ไม่ต้องต่างคนต่างทำแล้วก็มาทะเลาะกันทีหลังนะครับ โดยเฉพาะช่วงต้นๆเดือนอย่างที่ได้บอกนั่นนะ ส่วนการเงินนั้นนะครับ ช่วงครึ่งเดือนแรก ไม่ค่อยที่จะโอเคมากนักสักเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะ ประมาณตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 14 เนี่ยดาวการเงินยังอยู่ในเรือนมรณะนะครับ ก็ให้ระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยให้ดีก็แล้วกันนะ เพราะว่า เงินนั้นตกมรณะเนี่ยรายจ่ายมันจะเกิดนะครับ แล้วก็เป็นรายจ่ายที่ตัวคุณเองก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ด้วยนะครับ มันมีเกณฑ์ เกิดรายจ่ายที่บานปลายออกไปเรื่อยๆด้วย มันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับการลงทุนในเรื่องของการของงานนะ แล้วก็ใช้จ่ายไปกับในเรื่องของครอบครัวนั่นแหละ ใช้จ่ายไปกับที่พักที่อยู่ที่อาศัยนะครับ ก็อาจจะมีการ built-in ต่อเติมหรือไม่ก็ตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับ หลายคนมีการไปเที่ยวไปพักผ่อนนะ แต่ก็อาจจะเป็นการ ไปกันเป็นกลุ่มเป็นทีมหรือไปเป็นครอบครัวนะครับ ซื้อของตามใจตัวเองอดใจไม่ไหวพวกนี้มันจะมีเข้ามานะครับ หลายๆอย่างคุณก็อาจจะมองว่ามันไม่แพงนะมันไม่เท่าไหร่หรอก แต่ว่าหากรวมๆกันแล้วนะมันก็ก้อนใหญ่พอดูเลยนะ ก็บริหารรายรับรายจ่ายให้ดีก็แล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่า รายรับมันจะยังคงมีเข้ามาอยู่ แต่ว่าเกณฑ์ของรายจ่ายมันจะมีเยอะกว่า แต่กับบางท่านอาจจะไม่มี ปัญหาในเรื่องการเงินก็ได้นะครับ แต่ว่าด้วยดาวการเงินที่ท่านตกมรณะเนี่ย มันก็มีเหตุให้ต้องใช้จ่ายเงินนะครับ อาจจะเป็นการ หยิบเอาเงินเก็บนั้นออกมาซื้อที่ซื้ออสังหาเก็บไว้ก็ได้นะครับ ในช่วงที่ มันมีโอกาสเข้ามา และสิ่งที่ผมอยากจะให้ระมัดระวังกันนิดนึงในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ นอกจากเรื่องที่ต้อง ทำให้ตัวเองนั้นใจเย็นลงแล้ว ก็ต้องระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะครับ ดาวการเงินอยู่ในเรือนมรณะก็เสียหายอยู่แล้ว ดาวพุธซึ่งมาจากเรือนสหชาติแล้วก็ยังเป็นตัวแทนของเรื่องเอกสารเรื่องของการเจรจาก็ตกมรณะร่วมด้วย นะครับ ก็ระมัดระวังคนมิถุนนะ คนกุมนะครับ <laughs> จะมาหลอกในเรื่องของผลประโยชน์นะครับ ยิ่งด้วยแล้วนะ เดือนนี้ งานจะดีมาก มีการลงทุนมีการร่วมหุ้น มีการซื้อสินทรัพย์ต่างๆมากมายเข้ามานะครับ เราก็อาจจะเสียเปรียบเขาในช่วงของการดิวหรือว่าตกลงกันนี่แหละนะครับ เอาไปสังเกตแล้วก็ระมัดระวังกันเอาก็แล้วกันนะ คนคนนี้เขาจะพูดหวานล้อมเก่งมาก และเป็นคนที่ active friendly นะครับ ดูเป็นมิตรคำพูดคำจาเนี่ยโอ้ยยังกับลิงลม พลิกกลับไปกลับมา แต่มันก็เป็นที่น่าแปลกที่คุณมีโอกาสที่จะตกหลุมพรางเขา เพราะว่าพฤหัสนะครับที่คอยคุ้มครองในเรือนการเงินนั้น ก็ตกมรณะด้วยนะครับ ระมัดระวังจะเห็นผิดเป็นถูกเอานะครับ แต่ก็เอาเถอะพอเลยผ่านเข้ามาช่วงตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับ ก็คือช่วงครึ่งเดือนหลัง ดาวการเงินนั้นท่านจะโคจรยกย้ายออกจากเรือนมรณะ แล้วก็เข้าไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับ จะเป็นช่วงจังหวะที่ การเงินนั้นจะมีการพลิกกลับมาดีนะ สามารถควบคุมรายจ่ายได้ มีสติมากขึ้นในการจับจ่ายใช้สอย เริ่มที่จะมีรายรับไหลเข้ามากขึ้นนะครับ มีโอกาส ทางการเงินมากขึ้นด้วย มีโอกาสมีโชค อาจจะได้รับเงินก้อนด้วยนะครับ อาจจะเป็น เงินมรดกหรือว่าเงินจากต่างประเทศนะ เงินประกัน หรือแม้แต่เงินกู้ก็ตามแต่นะครับ ในเรื่องของสินเชื่อก็จะมีความโชคดีด้วย หรือแม้แต่การดีลงานอะไรก็แล้วแต่หากช่วงก่อนหน้านี้มันยังไม่สำเร็จนะครับ ก็มีโอกาสจะมาสำเร็จในช่วงครึ่งเดือนหลังได้เช่นกันนะ การเงินการทองจะไหลเข้าดีมากนะครับ พวกจ็อบเล็กจ็อบน้อยที่หยิบจับขึ้นมาทำเนี่ยนะต่างก็ล้วนแล้วแต่จะมอบผลลัพธ์ทางการเงินที่ดีตอบกลับเข้ามาให้นะครับ และจะยิ่งดีมากขึ้นไปอีกหากงานที่คุณทำนั้น มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับต่างประเทศ นะหรือมีการติดต่อดีลงานทางไกลกับ ชาวต่างชาติต่างภาษา หรือพวกงานออนไลน์งานที่มีการใช้สื่อโซเชียล เข้ามาร่วมทำด้วยเข้ามาประยุกต์นะครับ ก็จะยิ่งส่งผลดีคูณ 2 ขึ้นไปอีก เพราะว่าในเรือนลาภะนั้นมีดาวมรณะเข้าไปอยู่นะครับ หรือ แม้แต่พวกงานที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรื่องของสุขภาพงานประกันพวกนี้นะครับ หรือแม้แต่งานที่ต้องทำย้ายที่เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับมีสังคมใหม่ๆไปเรื่อยพวกนี้ก็จะดีเช่นกันนะ เริ่มมาที่ช่วงต้นๆเดือนนะครับ วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 พระอาทิตย์พระฤหัสนะครับ พระพุธ ต่างก็ร่วมกันตกมรณะ ส่วนพระเสาร์พระอังคารพระศุกร์นั้นเล็งลัคนาจุดเกิด ก็ระมัดระวังปัญหาความสัมพันธ์นะครับ กับคนใกล้ตัว การทะเลาะการใช้คำพูดที่มันทำร้ายซึ่งกันและกัน จิตใจหงุดหงิดจุกจิกไม่พอใจ นะ อาจจะได้ยินคำนินทาหรือว่า คำพูดที่มันไม่เข้าหูมันลอยเข้ามา <laughs> หรือบริวารทำงานไม่ได้ดังใจนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังความหงุดหงิดจุกจิกใจสักนิดนึง แต่พอขยับเข้ามาวันที่ 6 ถึงวันที่ 12เนี่ยงานจะเริ่มขยับปรับตัวดีขึ้นนะ การติดต่อเจรจาดีลงานต่างๆ จะเป็นไปตามที่วางแผนไปได้มากขึ้น โดยเฉพาะพวกงานเก่าๆลูกค้าเก่าๆเราเนี้ยมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าเว้นไว้นิดนึงวันที่ 13 วันที่ 14 ไม่ค่อยที่จะโอเคมากนักสักเท่าไหร่นะ ระวังถูกหลอกถูกโกง ระวังงานเอกสารให้มากระวังคำพูด ระมัดระวังการลงทุนนะครับ จะทำอะไรก็ ขอให้คิดให้รอบคอบในช่วงนี้นะ แต่หลังจากนั้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ 15 ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย 31 นะครับ ดีกันไปแบบยาวๆเลยนะครับ ทั้งงานทั้งเงินเลย มีความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานได้ร่วมลงทุนกับเหล่าญาติหรือว่ากับคนในครอบครัว นะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันก็อาจจะไม่ค่อยราบรื่นมากนักสักเท่าไหร่มันมีความขัดแย้งกันอยู่ แต่ว่า ต่างฝ่ายก็ต่างผลักดันช่วยเหลือกันดีอยู่นะครับ ส่วนความรักนั้นดูเหมือนว่าเดือนนี้มันจะมึนๆอึนๆงงๆยังไงไม่รู้นะครับ คือในเรือนปัตตานีเนี่ยมันมีดาวอยู่3ดวงที่มาซ้อนทับกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเสาร์พระอังคารแล้วก็พระศุกร์ พระเสาร์กับพระอังคารนั้นท่านเป็นคู่ศัตรูวิบากกันนะครับ ส่วนพระอังคารกับพระศุกร์ กลับเป็นคู่มิตรคู่เสน่ห์นะครับ ส่วนพระศุกร์กับพระเสาร์ ก็กลับมาเป็นศัตรูคู่เสี้ยนหนามกันอีก โอ้ยคนมีคู่มีครอบครัวแล้วต้องใจเย็นๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ เดือนนี้นะ หลายคนนี่ผมบอกเลย ถ้ามันเปลี่ยนได้เหมือนกับโทรศัพท์ก็คงจะเปลี่ยนไปแล้ว นะ โอ้ยช้าอืดอาดทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจ ถ้าทำงานด้วยกันก็ระมัดระวังปากเสียงให้มากนะครับ อย่าไปกดดันเขามากนะกับคู่ครอง ยิ่งคุณไปกดดันเขามาก เขายิ่งจะทำใส่คุณ โอ้นี่มัน มวยคู่เอกชัดๆนะครับ ให้ใช้ไม้อ่อนนะครับ พูดจาหวานล้อมนะครับ ใช้คำพูดเป็นภาษาดอกไม้ถึงจะดีนะ เพราะว่า พระเสาร์ดาวคู่ครองนั้นท่านเป็นเกษตราธิบดีถึงยังไงผมก็มองว่าเขาก็ยังคงเกื้อหนุนคุณอยู่ ถึงแม้ว่าอาจจะมีขัดกันอยู่บ้างก็ตามแต่ และการที่พระเสาร์เล็งลัคนานะครับ ท่านก็ยังเป็นพินทุบาท พระศุกร์เล็งลัคนาก็เป็นพินทุบาทอีก ส่วนพระอังคารนั้นเป็นดาวปุตตะอยู่ร่วมกันกับทั้งศุกร์แล้วก็ทั้งเสาร์นะครับ คนที่มีคู่ระวังเสน่ห์จะนำปัญหาเข้ามาให้นะครับ ระมัดระวังจะมีเด็กมาตามตื้อนะจ๊ะ ระวังเรื่องรักสามเศร้าระวังแฟนจะจับได้หรือว่าแฟนเข้าใจผิด แล้วมาทะเลาะกันทีหลังนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะ ส่วนคนโสดนั้นก็อาจจะดีหน่อยนะครับ แต่ถึงกระนั้นพระอังคารกับพระเสาร์ท่านอยู่ด้วยกัน ถึงจะมีความรักเข้ามามีคนเข้ามาจีบนะครับ ก็อย่าได้รีบเร่ง อย่าได้ด่วนสรุป ต่อให้ถูกบีบถูกบังคับยังไงก็ ผมอยากจะให้ดูยาวๆนะครับ อย่างน้อยก็ขอให้เข้าเมษายนไปก่อนนะ เพราะว่าจะได้รู้นะ เพราะว่าคนที่ใช่จะยังอยู่ แต่คนที่ไม่ใช่มันจะเริ่มออกรายนะครับ ฝากเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ขอบพระคุณมากๆกับทุกกำลังใจนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทุกยอดไลค์แล้วก็ยอดวิว และที่สำคัญเลยก็คือยอดเมตตาแชร์สนับสนุนนะครับ อันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆ มีนาคมนะครับ งานดีตั้งแต่ต้นเดือนไปเลย แล้วมันระวังปากเสียงสุขภาพนิดหน่อยช่วงต้นเดือนเลยนะครับ ส่วนการเงินนั้นจะเริ่มขยับแล้วก็ดีขึ้นในช่วง ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ ความรักความสัมพันธ์ระวังกันนิดนึงเนาะคนโสดอย่ารีบอย่าเร่งก็แล้วกัน คนมีคู่ก็ พยายามให้พื้นที่กันซึ่งกันและกันนะครับ ให้พื้นที่ส่วนตัวซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้เกียรติกับคู่ด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามีพื้นที่มีสเปซแล้วก็บริหารเสน่ห์มั่วซั่วไปหมดนะครับ ก็ดูดีๆแล้วกันเสน่ห์นะเดือนนี้มีเหลือหลายอยู่แล้ว อย่าใช้ผิดที่พยายามเอาไปใช้กับงานนะครับ จะดีนะ ขอให้โชคดีสวัสดีครับ